เดี๋ยวปล่อยผมลงมา คือหัวยุ่งมากเลยอะใส่ให้มันตรงกับข้างที่มันจะหมุนไป มันก็จะแบบเข้าลงเกลียวได้ง่ายกว่า อุ้ยดูดิ ทุกคนเป็นลอนอย่างนี้เลย ง่ายมาก สวยอะ คือเราอะเคยใช้แบบที่มันไม่อัตโนมัติอะเราใช้ไม่เป็นอะมันยากมาก ส่วนอันเนี้ยคือใช้ง่ายแล้วแบบเป็นลอนสวยแล้วผมก็เงาสวยเลยอะดูดิ เห็นปะ นี่เรารู้ทริคแหละ ก็คือเอาโปะโปะมันไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะดูดเข้าเอง แล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าหมุนไปด้วยก็ได้ นี่ มันก็จะเด้งๆอย่างนี้เลย ชุบชุบชุบสวยอะทุกคนสวยมาก เดี๋ยวมาทำข้างนี้ดีกว่า แกะข้างนี้ อุ้ย ข้างนี้ผมยุ่งมากอะทุกคน แล้วก็ได้ช่อแล้วนะที่เราจะเอาข้างนี้ข้างซ้ายก็คือ หมุนไปทางนี้เลย ไปฝั่งปุ่มซ้าย มันจะมีปุ่มซ้ายขวา อันนี้ก็คือข้างซ้ายนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ม้วนไปเลย นี่ ง่ายมากทุกคนดูดิ ใช้เวลาแบบแป๊บเดียวก็ได้ลอนสวยๆ เด้งๆอย่างนี้แล้ว แล้วก็ผมอะมีความเงาแล้วก็สามารถปรับระดับได้สำหรับคนที่ไม่ชอบความร้อนมาก มันก็จะมีโหมดให้เลือกนะคะ ความร้อนที่ต้องการได้เลย แล้วก็เอาออกมา ชุบ ดูดิ บาร์บี้บาใจสุดๆ น่ารักมากๆ สวยจึ้งทุกคนเลิศไปตามค่ะ นี่ทำลอนง่ายๆ มากด้วยเครื่องม้วนผมอัตโนมัติตัวนี้นะคะ สวยด้วยง่ายมากสะดวกรวดเร็วทันใจทันใช้แน่นอนค่ะทุกคนไปตามได้ ดีสีก็น่ารักดูดิ so cute สุดๆ